อันนี้เป็นร้านยำเนาะยำใหญ่ยำใหญ่โอ้โหมีทุกอย่างเลย
ของเราไม่เอาผง
โอเค เผ็ดเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวหวาน
นี่ยำอะไรไหมคะยำหอยเหรอ
จ้า
หอยแครงครับ
ยำหอยแครงหอยแครง มีสารพัดยำเลยนะครับยำทุกอย่างเลย ปูม้าก็มี
เอาฟ้าออกก็ได้
ม้าก็มีปูม้าก็มี
ฟ้าออกเด้อ
ช่วงอะไรช่วงอะไรนะครับ นี่จะเป็นหอยแครง หอยนางรม
ไหนจ๊ะ
นี่กุ้งสดนะครับ กุ้งสด
ยำหอยแครงกับหอยนางรมรวมกันสุกนะ หอยแครงกับหอยนางรมรวมกัน สุกนะจ้าเผ็ด
ยำน้ำพริกเผานี่ใส่จะยำอะไรครับ
หอยแครงกับหอยนางรม
อ๋อครับ ใส่น้ำพริกเผาด้วยนะครับ
จ้า
แล้วเรายำ เอาเผ็ดไหม โอเควุ้นเส้นเผ็ดกลางๆ อะไรจ้า
ยำวุ้นเส้น
สั่งได้เลยค่ะ
ยำวุ้นเส้น2 ถุง
จ้า มีอะไรบ้างคะ หอยนางรม2 ถุงนะคะจ้า เชฟหยิบกระถินให้หน่อยเด้อ กระถินกระถิน
เอาแล้วก็ยำมะม่วงปูเสือ จ้ะแล้วก็ใครมีหอยนางรม
ขายดีมากครับ
จ้ะ เอาเผ็ดไหม
ได้แล้วครับ ขอบคุณนะครับ
อันนี้เอาเผ็ดไหมอ่ะ สองอย่างนี้เอาเผ็ดไหม จ้ะอันนี้ยำรวมกันหรือว่า คนละอัน
มาจัดเลย
จ้ะ จ้ะสามอย่าง
เบียร์เหรอ
เผ็ดกลางทั้งสามเลยเนาะ อันนี้เอาเผ็ดไหมอ่ะ
เอา ไม่ต้องเผ็ดเท่าไหร่
ข้างหลังอะไรจ้า จ้า
จ้า
ยำวุ้นเส้นสองชุดเผ็ดไหม
เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย
ใส่ทุกอย่างถุงหนึ่งอีกถุงหนึ่งใส่แค่นี้
เผ็ดน้อยใส่ทุกอย่างหนึ่ง แล้วก็ใส่แค่ไส้กรอกกับหมูยอ
อันนี้ไม่เอาหมูสับด้วยนะคะ เอาแต่
ไม่ใส่จ้ะใส่แค่ที่บอก ห้ามนอกเหนือคำสั่ง โอ้ตายแล้วมาแล้วเรียบร้อยแล้วจ้าหนู จะให้รอยืนรอตรงนั้น
ต้มยำไม่ตายนะก็พงหมอพงจ้า
อะไรคะข้างหลัง
ยำรวมมิตรวุ้นเส้น
เอาเป็นยำวุ้นเส้นรวมมิตรเนาะ
ค่ะ
เผ็ดไหมจ๊ะ
ใส่ผักแค่สองอย่าง
ใส่อะไรนะ
ใส่ผักแค่สองอย่างนี้ค่ะ
เอาแค่นี้เนาะ
เอาเผ็ดน้อย
มีเครื่องใส่ทุกอย่าง
อะไรจ๊ะ
ยำไม่มี
จะสั่งมาเพิ่มอีก
ถุงเท่าไหร่ครับ
มาม่านี่เอาเผ็ด
ถุงเท่าไหร่ครับพี่ถุงเท่าไหร่
ตัวละ60 บาทครับผม
โอ้ได้เยอะเนาะ
ครับผม
เยอะมากเลย
อร่อย รสชาติเด็ดเลยครับอร่อยมากเลย
ครับครับ
รับประกันดูลูกค้าผมเลยครับ
ขาประจำ
ถ่ายลูกค้าผมด้วยดิ
<laughs> นี่ขาประจำใช่ไหมครับโอ้นี่น้องก็มาทานประจำนะครับ
ให้ดูลูกค้าแล้วบอกว่าร้านนี้แหละต้องมา
ครับ <laughs>
ค่ะ
ขายดี
จะบอกว่าไอ้นั่นเผ็ด
ลูกค้า
เออ
ลูกค้าประจำทั้งนั้นเลยนะเนาะ
ครับผมลูกค้าประจำทั้งนั้นเลย
ใครทานครั้งหนึ่งแล้วต้องกลับมาอีกใช่ไหมติดใจ
ครับผมคิวยาวนะถ้าเข้ามาดึกกว่านี้แหละคิวยาว
ครับ
ว่าไงจ๊ะ
มาม่าจ้ะ
แน่
มา
ใส่อะไรบ้างนะใส่ทุกอย่าง
ไม่ อันนี้วันนี้เปลี่ยนใจ
ใส่แค่สองอย่าง
ใส่กุ้งด้วย
ของพี่เอาเผ็ดกลางเนาะ
เอารสจัดนะ
เผ็ดกลาง
ยำมาม่ารสจัดกุ้ง
เผ็ดกลางๆว่าใส่ชูรสหลาย
ไส้กรอกหมูยอ ผักทุกชนิดเลย
ผักใส่
สองอย่างนี้ก็ได้
อันนี้ อันนี้อันนี้
จ้า
ไม่ต้องไปหรอกยืนรออยู่ตรงนี้เลย
โอ้
อืม
จะไปทำงานแล้วเนี่ย
เอ้ยแป๊บเดียว นี่นะครับรสจัดรสแซ่บเลย นี่เป็นยำมาม่า รวมมิตร
ได้แล้วจ้า
เท่าไหร่ครับ
190 บาทจ้ะ
ดูครับยำมาม่าได้เยอะมากเลย
เยอะมากเลย
ครับผม60 บาทนะครับ
พี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โหนี่นะ60 บาท
มีกุ้งมีหมึกครับหมึกกุ้งหมึกตัวใหญ่ๆเลย
นี่ครับ
ยำมาม่ารสจัด
ขอบคุณนะครับ
ยำหอยได้ยังก็นี่บอก
เผ็ดน้อยนะ70 บาทจ้าขอบคุณนะคะยำหอยแครง
หอยแครงก็อร่อยนะครับหอยแครงหอยนางรม
เอาเผ็ดออกหวานนะ
ก็เผ็ดหวานเนี่ย
ใช่ไง
จะมาเผ็ดออกหวานอะไร
ต้มยำไหมจ้าน้ำข้าวต้มไข่นะข้าวหมูก็มีจ้า
ใส่ถ้วยนะ
จ้า นี่ยำตามใจลูกค้าเลย
ค่ะ
ที่เอาไปทำอะไรครับผมถ่ายแล้วเอาไป
ไปลง YouTube ครับ
โอเค
ทำ YouTube เดี๋ยววันหลังจะมายืนไลฟ์สดให้
จัดไปเลยพี่
FC เขาดูหน่อย
ใช่ใช่
นะ
จะได้รู้ว่าร้านยำวันไหนมาพี่ก็ต้องเอาบอกโทรมาบอกผมก็จะได้
เดี๋ยววันนี้ขอถ่ายไปลงก่อน ครับครับ
จัดของจัดอะไรไว้รอพี่
ครับ ครับ
อันนี้ยำตามใจลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งอะไร
ส่วนมากลูกค้ามาช่วงไหนช่วงนี้เนี่ยช่วงเย็นๆเนาะ
ช่วงเย็นๆประมาณ5 โมงก็เป็นต้นไปอ่ะพี่5 โมงไปถึง
อ๋อ นี่ผมมาเร็วกัน
1 ทุ่ม แต่ตอนนี้ก็วันนี้ลูกค้าจะเยอะ
ลูกค้าเยอะเนาะ
ครับผม
เดินมาจากหลายร้านเลยแน่นทุกร้าน
ครับผม อะไรดีคะ
ยำกระเฉดค่ะ
กระเฉดไม่มีนะคะวันนี้กระเฉดไม่มีเลยถ้าเป็นรวมๆได้ไหมจ๊ะ เพราะว่าช่วงนี้ผักกระเฉดแพงมากเลยค่ะกำละ45 บาท
ตอนนี้ผักแพง
ผักแพงเดี๋ยวเราก็ต้องขาย
ใบกะเพราโหระพาอะไรแพงทุกอย่างเลยตอนนี้
โอ้โหโลละเป็นร้อย
ครับ
พริกเนี่ยโล140
ครับใช่ใช่ใช่ตอนนี้แพง
ยำเส้นแก้วก็ได้
ค่ะเอาเผ็ดไหมคะ
เอาไม่เผ็ด
เผ็ดน้อยนะ
ทะเลที่อะไรกุ้งหอย
กุ้งหมึกปลากุ้งหมึกโอเคนะคะรวมเส้น
ปลาหมึกกุ้งปูอัด เอาพริกนิดนึงก็ได้ค่ะ
พวกผักอะไรได้หมดนะคะ
ค่ะ อันนี้ไม่เอา
เส้น อันนี้ใส่แค่3 อย่างเนาะ
ใส่พริกแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมเนาะ
แล้วก็มีน้ำมะนาว
มะนาว มะนาว
ก็มีผงนัว
ผงนัว น้ำปลานะ
น้ำปลา
ผงนัวนี่ใส่เยอะ
ครับ
แซ่บเยอะ
ใช่
<laughs> ใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่น้อยแซ่บน้อย
นี่นะ
ไม่ใส่ไม่ได้พี่บาง
ครับครับใช่ใช่ใช่
ไม่ใส่ก็ได้นะบางคนไม่ใส่
ครับ บางคนไม่ใส่เนาะ
แล้วแต่คนลูกค้า
บางคนไม่ชอบก็ไม่ใส่เนาะไม่เป็นไร
แต่รสชาติก็อร่อย
ครับครับ นี่
อันนี้ใส่ได้ไหมคะ
ไม่เอาเผ็ดค่ะ
อันนี้ไม่เห็นเลยเนาะ
มีกุ้งมีปลาหมึกโอ้โหมี
ครับผม มีอันนี้คุณลูกค้าสั่งยำเส้นแก้วนะ
ปูอัด อืม
อันนี้เส้นอันนี้
อ๋อ เราใส่เส้นนี้แทน
ครับผมเป็นเส้นใสปิ้งนะครับกรุบกรุบกรอบกรอบ
เส้นแก้วเส้นแก้ว
ครับผมเขาเรียกเส้นแก้ว บางคนก็เรียกเส้นบุก
อืมก็ทำจากบุบเนาะ
ครับผมผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำมาจากอะไร
<laughs> ทำจากบุบไปแล้ว <laughs> แล้วก็ใสดี
อะไรคะ
เส้นใส
เยอะมากเลย
ครับผม ราคาถูกครับ60 บาทเอง ไม่แพงไม่แพง สนใจก็แวะมาเลยที่ตลาดบางใหญ่นะพี่
ไม่ต้องไปนั่งทำเองเลยเนาะ
ตลาดบาง ครับผม
10 บาทซื้อกินดีกว่า
ครับผมไม่ต้องไป
ครับ
ทำเองหรอกซื้อกินเลย
ซื้อกินดีกว่าง่ายง่ายสุด
ยุคนี้อะไรก็แพง
ครับ
ถือเงินไป100ไม่ได้กับข้าวมานะ
ได้ได้
จริงถ้าซื้อกินในอิ่มเลย 100แต่ถ้าเป็นตลาด100ไม่พอค่ะ
ครับ ครับ
อย่างน้อยๆต้องมี 400-500มื้อเดียว
ครับ ครับ
พอทำขึ้นมาเยอะก็เบื่อ
อืม
อยากจะกินตกเย็นนะออกไปกินนอกบ้าน
นี่อยากกินอะไรนี่สั่งได้เลยนี่ทุกอย่างมีทุกอย่างนะครับ
สั่งได้เลย มี กุ้งมีหอยแครงหอยนางรม
อืม ใช่
ยำปูม้าปูเจิดมี